BuddyNews เล่าข่าวก่อนนอน
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ BuddyNews ค่ะวันนี้เป็น
อ่า
BuddyNews เล่าข่าวก่อนนอนก็คือเมาส์มอยกันเองก่อนแล้วกันนะวันนี้
อืม
ซึ่งเป็นการเมาส์มอยที่แบบ
คำถามคือ คำถามคือว่าทำไมต้องเอียงคอ
ฮะ เออทำไมไม่เองขอ
<laughs> แม้วันนี้เราเลือกมาคุยเรื่องอาหารการกินแล้วก็เรียกน้ำย่อยคุณผู้ฟังตอนดึกๆเผื่อว่าพรุ่งนี้วันจันทร์ตอนเที่ยงไม่รู้จะกินอะไรขอให้เราเป็น
อืม อืม
นำเสนอบางตัวเลือกที่คุณผู้ฟังได้ไปเลือกชิมกันด้วยนะคะเนื่องจากว่า
ใช่
เราสองคนน่ะ ชอบกินอาหารแบบก๋วยเตี๋ยวขนมจีนอะไรแบบเนี้ยแบบเป็นเส้น
อืม เมนูเส้น
เออ
อ่า
ใช่ไหมคะทีนี้เราก็จะแบบเสาร์อาทิตย์เนาะเราก็จะแบบหาร้านไปกินกันน่ะ
ใช่ สรรหา
ลิ สรรหาหาทำแหละใช่ไหม
อืม
<laughs> วันนี้ก็เลยรวบ
ก็อันเนี้ย แล้วก็ออกเป็นแบบเป็นภาพใช่ไหมตอนนี้แต่ว่าเราออกแบบเป็นวิทยุด้วยไงแสดงว่าเราจะต้องพูดให้แบบว่าคุณผู้ฟังที่ฟังทางวิทยุเนี่ยต้องแบบ
ใช่ โอ้
โอ๊ยน้ำลายไหลเห็นภาพอะไรหรือเปล่า
แบบสวมบทบาทของคุณบัญชร
ใช่เราจะต้องเป็นคุณบัญชรนะวันเนี้ย
คือแบบต้องพยายามเล่าภาพให้คุณผู้ฟังฟังทางวิทยุอะได้เข้าใจไปด้วยเฮ้ยค่อนข้างยากนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองกันดูว่าเราจะทำได้หรือเปล่าแล้ววันนี้ทำไมต้องเป็นเรื่องเส้นอย่างที่บอกไปว่าเราสองคนนะชอบอาหารประเภทเส้นใช่ไหมคะแล้วก็เราคัดสรรมาละว่าเราเนี่ย
อืม
ไปตระเวนเนาะตระเวนด้วย
ร้านไหนที่แบบบ่อยที่สุดละกัน
เราไปตะเวนหามาว่าร้านก๋วยเตี๋ยวหรือว่าร้านอาหารประเภทเส้นเนี่ยที่เรากินแล้วแบบถูกใจแล้วก็อยากให้คุณผู้ฟังเนี่ยไปลองชิมตามเราวันนี้เราจะคุยกันเรื่องของคนชอบเส้นคนกินเส้นกันด้วยเริ่มที่น้องวาวดีกว่า
อ่า อืม <laughs> ใช่ โอเคได้เลยค่ะถนัดมากเพราะว่าภาพสต็อกในมือถือเนี่ย
อืม
รูปก๋วยเตี๋ยวของเราเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย <laughs> แล้วก็เรียกได้ว่าในเมืองหาดใหญ่ของเราเนี่ยนะคะ
อืม
ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอร่อยเนี่ยเยอะมากใช่ไหมพี่เฟิร์สอันนี้แต่ว่าวันนี้เราจะเลือกที่แบบเออร้านที่พวกเราสองคนเนี่ยไปกันบ่อยละกันนะคะ
อืม อืม
เริ่มแรกเลยค่ะร้านนี้ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวหมูทุบ อ่ะร้านนี้ค่ะเขาจะอยู่ตรงใกล้ๆแยกเสียงตึง
อืม
เชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะเคยลิ้มลองแหละที่เลื้อกร้านนี้มาพูดก่อนก็แบบ
โอ
มีความชอบน้ำซุปของเขาค่ะคือก๋วยเตี๋ยวเนี่ยความอร่อยมันอยู่ที่อะไรบ้างพี่เฟิร์ส
อื ม สำหรับพี่เราก็คือชอบกินแบบถ้าไม่ต้มยำก็ต้องเป็นแบบแห้งซึ่งแห้งเนี่ย
อืม อือฮึ
น้ำซุปต้องดีเพราะว่าเราจะได้แบบ
ใช่ไหม
แบบให้มันโล่งคออะเวลาเรากินใช่ไหมคะแบบเออไม่ว่าเขาเรียกอะไรเอ่ยแบบจำพวกแบบสิ่งที่ใส่ลงไปในก๋วยเตี๋ยวไม่ว่าจะเป็นหมูลูกชิ้นเส้นผักอะไรเงี้ยมันคล้ายๆกันทุกร้านแหละแต่น้ำซุป
ใช่ อืม
ไม่ได้อร่อยทุกร้าน เออแล้วร้านนี้เขาเด็ดด้วย
ใช่ เนี่ยที่เลือกร้านนี้มา อ่า
อืม
เรื่องแรกเลยก็คือน้ำซุปนี่แหละค่ะเพราะว่าเขาต้มเองด้วยนะเป็นน้ำซุปที่แบบต้มเองแล้วก็ทีเด็ดของเขาเลยก็คือเนี่ยตามภาพเนี่ยจะเห็นเป็นเหมือนกากหมูค่ะ
อืม อืม
แม่ค้าเนี่ยเขาเจียวกากหมูเองทุกวันเลยพี่เฟิร์สก็คือ
อืม เออเออ
มันจะสดใหม่ไงแล้วมันจะไม่มีความเหม็นหืนแล้วชิ้นเนี่ยแบบ ใหญ่กรอบอร่อยด้วยแหละแบบ แล้วหมูทุบของเขานะคะเขาปรุงรสเองแล้วเอามาแบบเหมือนปั้นเป็นก้อนใช่ไหมแล้วก็ทำให้มันแบนๆนะคะใหญ่ๆเลยเป็นหมูชิ้นใหญ่ๆแล้วก็ไปลวกพอไปลวกแล้วก็โปะมีลูกชิ้นมีกากหมูมีหมูสับอื้อหือแล้วเนี่ยตามภาพเนี่ยกินแล้วอาจจะง่วงนิดนึงนะพี่เฟิร์ส
อืม เพราะ
มันคือเส้นมันง่วง
<laughs>
นี่จะเอามาเล่นในรายการด้วย
คือบางอย่างให้มันจบกันที่เราไงมันไม่จำเป็นต้องแบบว่าเออบอกคนอื่นไง
โอเคโอเค เห็น เห็นนักศึกษาองค์การมอเขาเล่นกันไงเราก็เลยจำมา
เออเราต้องเล่นบ้างคืออยาก in trend อยากแบบแบบใหม่แบบสับเหมือนที่น้องก็บอกว่าคืนแบบใหม่แบบสับเอออ่ะก็ได้เส้นมันง่วงอ่ะมันเป็นยังไง
อ่ะ มันคือเส้นมัน <laughs> ใช่มันคือเส้นมันม่วงค่ะแล้วก็
เออ
ถ้าเกิดตามที่ว่าชอบกินเนี่ยจะชอบกินหมี่เหลืองน้ำเพราะว่าชอบน้ำซุปเขาไงต้มยำก็เด็ดด้วยนะคะโอเคนี่ร้านแรกผ่านไปเดี๋ยวขอเพิ่มร้านที่สองอีกนิดนึง
อืม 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 อืมอืมเดี๋
ร้านที่สองเนี่ย ค่ะ
ยวนิดนึงเส้นมันม่วงเนี่ยหายากนะในหาดใหญ่คือถ้าเราคิดถึงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเส้นชาโคใช่ไหมแต่เส้นมันม่วงอะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะมันหายากนะแล้วก็อยากให้ไปลองจริงๆเพราะว่าร้านนี้น้ำซุปถือว่าแบบ
อืม ใช่ อืม
เฮ้ยได้
เด็ด
จริงๆบอกพิกัดอีกนิดนึง
แล้วความก๋วยเตี๋ยวต้องกินที่ร้านด้วย
เออบอกพิกัดอีกนิดนึง
อ่ะ พิกัดพิกัดร้านนี้นะคะอยู่ตรงแยกเสียงตึงค่ะถ้าเกิดว่า
อืม
เรามาจากทางช่องเขามอนะ
อือหือนึกภาพไปด้วยเนาะ
อ่ะตรงมาปุ๊บอ่ะจนถึงแยกเสียงตึงเราเลี้ยวซ้ายค่ะแยกเสียงตึงเลี้ยวซ้ายเลย
อ่า จ้ะ แยกสุดเลี้ยวซ้ายอืม
เลี้ยวเข้าไป ประมาณสัก100 เมตรเองค่ะก็เจอร้านก๋วยเตี๋ยวหมูทุบละ
อ่าไปง่ายมากนะแล้วก็ลองไปชิมดูบอก
อ่า ใช่
เลยว่าก๋วยเตี๋ยวร้านเนี้ยน้ำซุปดี โอ้นะคะ
ใช่ โอเคไปร้านที่สองต่อไปนะคะเดี๋ยวจะเล่าแบบเข้าใจง่ายๆรวดเร็วเนาะร้านที่สองเนี่ย
อืม
ว่าไม่แน่ใจนะว่าชื่อร้านอะไรเพราะว่าแกไม่ได้แบบมีชื่อร้านไงแต่ว่าถ้าตามที่วาวกับเพื่อนๆเรียกเนี่ยจะเรียกกันว่าก๋วยเตี๋ยวอาจิกหรือบางคนเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูร้านจีนแคระ
อืม อ๋อ เออ อ๋อ
อ่าเนี่ยค่ะเป็นภาพอันนี้คือจะมีบรรยากาศร้านหน่อยจะให้เห็นนะคะว่า เป็นร้านแบบเป็นบ้านเก่าพี่เฟิร์สแบบ signature มากเป็นบ้านเก่าๆแล้วก็
อืมอืม อุ้ยหมูมะระ
ใช่ อาเจกแกทำลูกชิ้นหัวร้านเองทำอะไรเองแบบเนี้ยน้ำซุปก็แนวแนวแบบคนจีนดั้งเดิมหอมอร่อยพี่เฟิร์สต้องไปไม่แน่ใจร้านนี้ไม่พาพี่เฟิร์สไปใช่ไหม
อ่า อืม จำ location ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าร้านเนี้ยไม่ค่อยได้พาไปเท่าไหร่
เออแสดงว่ายัง
ใช่แต่ว่าร้านเนี้ยคืออร่อยมากเลยค่ะเน้นจะชอบกินแบบแห้งเพราะว่า
อืม อืม
อาเจกแกก็จะแบบ เป็นน้ำซุปมาถ้วยหนึ่งใช่ไหมแล้วก็มีลูกชิ้นมีลูกชิ้นหัวล้านมีหมูมะระอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะในภาพก็จะเป็นอาเจกเนาะแกก็ใจดีค่ะเป็นอาเจกแบบพูดค่อนข้างแบบ
อืม อืม
อ่า
เสียงดัง
ลุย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 นิดนึง <laughs> ต้องไปเจอต้องไปเจ่อ
อ่ะ ได้อยู
ค่ะร้านนี้ดั้งเดิมมาก
อ้าวเมื่อกี้ เห็น location ร้านแล้วแบบว่าดูแบบวินเทจ หน่อยๆ
ใช่ใช่ใช
ใช่ไหมคะออกจีน่แบบวินเทจนิดนิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะเนี่ยวิน้เทจมากถ้าใครไปน่าจะชอบนะคะแล้วก็อาเจกแกบอกว่าเออเมื่อก่อนแกเป็นช่างภาพเออเป็นร้าน้ภาพหน้าจุฬาค่ะ
โอ อืม โอ
แต่ว่า
อืม
ตอนแกหนุ่มๆอะเนาะเป็นช่างภาพซึ่งก็
ค่ะ
มาลงมาทำก๋วยเตี๋ยวและพื้นเพแกก็เป็นคนที่หาดใหญ่นี่แหละค่ะ
อื
แล้วก็มาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็30กว่าปีละ
ม อืม
เด็ดร้านนี้ต้องไปลอง
บอกพิกัด บอกพิกัดเน้นเน้นหน่อยสิต้องไปลองแล้วไหม
โอเค ได้ ร้านนี้นะคะ วาววาวพลาดแล้วอะต้องขออภัยจริงๆแต่ว่าพี่เฟิร์สรู้จักชื่อซอยนี้ไหมอะที่ว่าเป็นซอยเดียวกับกรหมี่ไก่อะ ทางไปไดอาน่า
อ่า อือฮึ
ซอยนั้นแหละค่ะซอยนั้นเลยก็คือถ้าเกิดว่าเราไปร้านหมี่ไก่ใช่ไหมกรหมี่ไก่เลยไปนิดนึงเนี่ยก็จะเจอร้านอาเจกนี้เลยค่ะ
อืม
แกจะเปิดช่วงเช้า
อ๋ออยู่ใกล้ๆอ๋อ
ใช่ช่วงเช้าถึงบ่ายสอง อืม
อุ้ยเปิดแค่แป๊บเดียวเองเนาะ
ใช่ ก็เลยไม่ค่อยได้พาพี่เฟิร์สไปไงร้านนี้
โอ้ ใช่ไหม
อะ
เพราะเช้าเกิน
<laughs>
<laughs> เพราะเช้าเกิน
โอเคงั้นถึงตาพี่เฟิร์สแล้ว
อะ ต้องบอกก่อนเลยว่าน้องวาวอ่ะเขาชอบกินอาหารประเภทแบบจีนๆแบบรสชาติประมาณแบบoriginal
อืม
จีนๆใช่ไหมแต่ความเราความเป็นคนแซ่บๆไงเออ
อื้อหือเด็ดแค่ไหน
<laughs> เราก็เลยต้องกินต้มยำเราต้องกินต้มยำคุณผู้ฟังแล้วจะบอกว่าหาดใหญ่อ่ะร้านอาหารก๋วยเตี๋ยวต้มยำอ่ะที่มันถูกจริตเราอ่ะค่อนข้างมีไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่า
อ่า อืม
หาดใหญ่เนี่ยเขาจะเน้นแบบ น้ำใสๆแล้วก็ใส่เขาเรียกอะไรอ่ะพริกเผาไหมพริกเผาแล้วก็ถั่วอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อใช
ใช่ไหมคะ
่
แต่เราอ่ะชอบกินแบบก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ไหมแบบหมูสับร่วนๆไหม
เออ ใช่ใช่หมูสับแบบรวนแบบน้ำซุปอ่ะแล้วก็แบบ
อุ้ย อืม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 
ใส่พริกแล้วก็ใส่ถั่วให้มันดูข้นๆใช่ไหม
ถั่วเยอะ
ร้าน ร้านนี้เลยเป็นร้านในตำนานของเด็กมอของมอเลยก็ว่าได้ ถ้าไป search นะก๋วยเตี๋ยวต้มยำแถวมอรับรองชื่อนี้ขึ้น
ๆ
เออ
ขึ้น
ใช่ไหมลอง search หรือผู้ฟังคะคุณผู้ชมคะร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูย่าง
อื
อืม
ม
จะบอกเลยว่าอยู่ในซอยในหลืบนะแต่ว่าโอ้โหอร่อยมากดังมากแล้วต้องแบบไปเร็วนะไม่งั้นแบบโต๊ะเต็ม ของหมดกระดูกหมดเนี่ยไม่ได้เลย
อ่า
มันแบบเป็น
ทีเด็ดเขามีอะไรอะคะ
หมูย่าง
อืม
เออที่อื่นเขาจะใช้แบบหมูแดงใช่ป่ะอันนี้มันเป็นหมูแดงย่างอ่ะ
อืม
เออแล้วต้องกินแบบต้มยำแห้ง
อ๋อทำเองหมดเลย
ใช่แล้วก็แบบเป็นร้านที่
อื ม
รับเชื่อไหมว่าเด็กมอเนี่ยเกือบ100%ต้องไปร้านนี้
อืม อืม
เพราะว่าไปทุกครั้งก็คือว่ามีแต่น้องๆใส่ชุดกราวกันเอ้ยใส่ชุดแบบชุดคุณหมออะไรอย่างเงี้ยเออนักเรียนหมอนักเรียนวิศวะพวกเนี้ยจะรู้เลยว่าเด็กๆคนเด็กพวกเนี้ยคือเด็กมอแล้วก็ไปกินร้านนี้ซึ่งเชื่อว่าเป็นร้านในตำนานของเด็กมอด้วยเป็นหมูย่างที่แบบว่ามันเป็นรสชาติแบบ
จริง มีแต่เด็กๆใช่ไหม ค่ะค่ะ อืม
บอกจะบอกยังไงเดียหมูแดงย่างอะค่ะแล้วก็
อืม
มันหอมอะมันหอมเหมือนไม่แน่ใจว่าเขาใช้เครื่องเทศโดยเฉพาะแบบเป็นสูตรของที่ร้านเลยหรือเปล่าเนาะแล้วก็ถ้าสั่งแบบ
ค่ะ เนาะ ค่ะ
แห้งอะ มันจะเป็นน้ำซุปแบบโอ๊ยพูดแล้วแบบว่าอยากให้ไปชิมมากเลย
<chuckles> อยากกิน
อืมอยากกิน
เนี่ยภาพเนี้ยก็คือจำได้ว่าพี่เฟิร์สพาวาไปเนี่ย
อืมแล้วหลง
อร่อยจริง <chuckles>
หลงเพราะ ว่าเราก็ไปตามรีวิวเหมือนกันครั้งแรกๆอะเราก็ไปตามรีวิวแล้วก็เราก็ไม่ใช่เจ้าที่เจ้าถิ่นอะเนาะเออเราก็ไปแบบ
เข้าไปลึกนิดนึง อืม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  อืม
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเอ้าไปเจอเฉยเลยแล้วก็เออน่าจะใช่ร้านนี้แหละสรุปก็คือร้านนี้จริงๆด้วยผู้ฟังอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าตรงไหนผู้ฟังคะถ้าเกิดไปทางตลาดศรีตรังนะคะเลียบทางตลาดศรีตรังเข้าไปเลยค่ะแล้วก็จะมันจะมีซอยแยกที่รู้สึกว่าจะเป็น นภัสวรรณไหม นภัสวรรณแมนชั่นตรงนั้นใช่ไหมคะเลี้ยวขวาไปนะคะแล้วก็
ค่ะค่ะค่ะ ใช่
พอตรงไปตรงนั้นอีกอ่ะมันต้อง ตรงเข้าไปอีกนิดนึงแล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีนึงร้านจะอยู่แบบโล่งๆแบบเป็นบ้านสวนนะคะคล้ายๆเป็นบ้านสวนแล้วก็จะมีโต๊ะ
อืม
โต๊ะเนี่ยไม่ได้เยอะนะต้องรีบไปคุณฟังบอกเลยถ้าไปเที่ยงเนี่ยไม่รับรองนะว่าจะมีหรือเปล่าร้านนี้รู้สึกว่าจะปิดทุกวันจันทร์ค่ะคุณผู้ฟังก็
อ่า
แนะนำเลยว่าเป็นใครที่ชอบแบบก๋วยเตี๋ยวต้มยำแห้งแบบใส่หมูย่างแล้วก็กระดูกเล้งอ่ะ แบบร่วนๆนะหลุดออกจากนึกภาพตามนะหลุดออกจากกระดูก
อืม อืมเนี่ยดูภาพเลย
<laughs>
มาพูดอะไรป่านนี้คะพี่เฟิร์ส <chuckles>
อยากให้คุณ ใช่ไหม สามทุ่มครึ่งคุณผู้ฟังพรุ่งนี้ต้องอ๋อพรุ่งนี้วันจันทร์พรุ่งนี้วันจันทร์ไม่มั่นใจยังไงก็
อืม
search ดูกันได้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูย่างเนาะรู้สึกว่าต้มยำหมูย่างเนี่ยในหาดใหญ่จะมีไม่เยอะ เพราะว่าสมัยนี้ด้วยอะเนาะแบบกระบวนการวิธีการทำเขาอาจจะยุ่งยากหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมคะแต่ครั้งหนึ่งค่ะอยากให้ไปลองชิมดูจริงๆเพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวแล้วเรารู้สึกว่าอยากมาแนะนำให้คุณผู้ฟังได้ไปลองตามรอยกันไปดูนะคะแล้วก็มันเป็นก๋วย
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม แล้วส่วนใหญ่
เออมันเป็นหมูย่างอ่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเหมือนที่พี่เฟิร์สบอกอะว่า เออพอร้านที่เป็นดั้งเดิมดั้งเดิมเนี่ยด้วยความที่หากินยากเพราะว่าเหมือนหลายๆร้านที่เราเคยได้มีการพูดคุยอะนะคะอาจจะเป็นรุ่นแบบรุ่นคุณลุงไปถึงแบบคุณตาคุณยายอะไรแล้วเนี่ยเขาก็จะบอกว่า
ใช่ อืม
เหมือนรุ่นเนี้ยค่ะเขาก็จะไม่ค่อยอยากจะทำก๋วยเตี๋ยวกันสักเท่าไหร่แล้วเนาะ
อืม
ก็คืออาจจะค่อนข้างทำยากนิดนึงแหละเพราะว่า
ใช่
สูตรก๋วยเตี๋ยวสมัยก่อนเนี่ยคือแบบอื้อหือเขาทั้งเคี่ยวทั้งใช้เวลาใช่มันถึงจะอร่อยไงถ้าเกิดว่าเราทำกันเองเนี่ยก็
หลายขั้นตอนไง อืม ใช่
พอกินได้แหละ
ก็กินได้แบบนั้น <laughs> เราไม่มีสูตรไงบอกแล้วว่าเป็นสูตรเนี่ยเหมือน่
ใช
ร้านที่เราไปเนี่ยก็คือว่าน้ำซุปดีเนาะแล้วก็หมูหรือว่าแบบเครื่องเคียงเครื่องที่ใส่ลงไปอ่ะมันค่อนข้างที่จะเป็น
อืม
signature ของร้านนั้นๆอืมอีกอ่ย่างหนึ่งอีกร้านหนึ่งที่
ใช
เป็นตำนานของหาดใหญ่ด้วยก็ว่าได้เนาะก๋วยเตี๋ยวเจ๊ไหมต้องเชื่อว่าหลายๆคนต้องเคยกิน
อ่า
ใช่ไหมนี่มา
โอ้โหดูภาพส
โอ้โห
ิ
แล้วแบบกินอย่างเดียวก็ไม่ได้นะต้มยำอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้อง merge รวมกันเป็นต้มยำเย็นตาโฟคุณผู้ฟังโอ้โหจะบอกเลยว่าอือหือดูสิ
อืม นี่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 แมงกะพรุน กรุบมาก
กรุบร้านนี้ต้องบอกว่ากรุบมากนะคะแล้วก็มีสองสาขาเนาะ แต่เราอะชอบไปสาขาที่ตลาดคลองเรียนเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะอยู่ที่ปากซอยตลาดคลองเรียนถ้าเกิดว่ามาทาง1819เนาะเมื่อก่อนเขาจะอยู่แถบเส้นนั้นแต่ตอนนี้ย้ายมาแล้วค่ะถ้าคุณผู้ฟังเข้ามาทาง1819เนาะถ้ามาทางเส้นนั้นน่ะถ้าตรงเข้ามานะคะแล้วก็จะผ่านร้านซักรีดไม่ใช่สิซักผ้าอัตโนมัติซักผ้าสะดวกซักอะ
อ่าใช่ ค่ะค่ะ ออสเทลิ
ออเตอริจะอยู่ฝั่งเยื้องๆกันเลยนะตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ฝั่งตรงเยื้องๆกับออโตริแล้วนะคะแล้วก็ร้านค่อนข้างโล่งนะคะแล้วก็เป็นการทำแบบรวดเร็วมากเลยอะไม่ต้องรอนานแบบจุ๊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 บแล้วก็ได้กินเลยคุณฟังดูสิ
อ่า อืม ค่ะ อืม เครื่องเยอะด้วย
เครื่องแน่นเครื่องแน่นเต้าหู้ยี้หอมนะคะแล้วก็เครื่องต้มยำก็ถือว่าแซ่บใช้ได้เลยนะน้ำซุปเนี่ย
อื ม
บางครั้งไปถ้าโชคดีจะได้หัวไชเท้ามาด้วยอะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมแล้วก็มันพอมันอยู่ในน้ำซุปหัวไชเท้าที่มันอยู่ในน้ำซุปอะมันจะแบบ เขามันจะเปื่อยใช่ไหมเขาเรียกมันจะนุ่มๆหน่อยๆแล้วก็
นุ่มละลายในปาก
กับเครื่องต้มยำอะคุณผู้ฟัง
อื ม
อยากกิน
คือถ้าพูดถึงเย็นตาโฟเนี่ยหาร้านอร่อยก็ค่อนข้างยากเหมือนกันเนาะเหมือนที่พี่เฟิร์สบอกว่าเต้าหู้ยี้เขาหอมคือหอมจริงหอมอร่อยกลมกล่อมมากแล้วยิ่งแบบเอามา
ใช่ไหม อืม อืม
merge กันเนี่ยแบบเป็นเย็นตาโฟต้มยำเข้าไปอีกหืมสุด
ใช่ไหม โอ้โหดูสิมาพูดตอนสามทุ่มครึ่งใช่ไหมคะ
<laughs> โอเคไปร้านต่อไปดีกว่า
ไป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 
ถ้าแล้วแบบเดี๋ยวจะทนไม่ไหวแล้วนะเดี๋ยวจะพูดให้จบเร็วๆนะคะ
ใช่ไหม
อ่ะร้านต่อไปอันนี้ของวาวเองนะคะขอพูดถึงเป็นต้มยำแบบพี่เฟิร์สละกันแต่ร้านนี้เป็นต้มยำแห้งสไตล์แบบก๋วยเตี๋ยวเรือ
อืม อ่า
ปกติก๋วยเตี๋ยวเรือถ้าเราทานกันก็จะเป็นแบบเป็นน้ำเนาะ
โอ้ย อืม
เป็นน้ำแล้วเป็นน้ำซุปข้นๆแต่ร้านนี้ค่ะคือ
อืม
เผลอไปสั่งมาอยากลองดูว่าแบบรสชาติจะเป็นยังไงเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นหมี่เหลืองค่ะหมี่เหลืองแบบ
อืม อืม
เขาลวกมากำลังดีอ่ะพี่เฟิร์ส
ดูหมูตุ๋นสิ
<laughs> หมูตุ๋นเขาดีมากๆเขาตุ๋นแบบเนื้อนุ่มเนื้อนุ่มมากๆเลยค่ะทั้งตัวหมูสดที่เขาเอาไปลวกเนาะแล้วก็ตัวหมูตุ๋นเนี่ยนุ่มมากแล้วก็มีไข่ต้มแบบเป็นยางมะตูม
<chuckles> อืม
ทีเด็ดก็คือน้ำซอสของเขาค่ะมันจะไม่เหมือนใครถ้าพี่เฟิร์สสังเกต
ใช่ไหม
มันจะเป็นซอสแบบ
ข้นมากเลย
เหมือนซอสอะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะแต่มันคือน้ำราดใช่มันคือน้ำราดก๋วยเตี๋ยวต้มยำของเขา
บอกไม่ถูก อืม อืมอืม
อร่อยค่ะอันนี้เป็นรสชาติค่อนข้างแบบ กลมกล่อมจะไม่ได้เผ็ดเป็นต้มยำที่ไม่ได้แบบเผ็ดนำแล้วก็ไม่ได้เปรี้ยวนำจะค่อนข้างแบบกลมกล่อมนะคะ
อืม อืม
อ่ะก็ลองไปดูนะคะร้านนี้
อุ้ยหมูตุ๋นแบบ หมูตุ๋นแบบละเหมือนเห็นแค่เห็นก็ละลายแล้วอะ
อ่า
<chuckles>
คือร้านเนี้ยพี่เฟิร์สอาจจะชอบกินเป็นน้ำใช่ไหม
เป็นน้ำอืม
อ่าเป็นน้ำก็อร่อยมากเหมือนกันแต่วันนี้ที่เลือกมาเป็นแบบแห้งเพราะเราไม่ค่อยเจอไง
ขอ ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งร้านนี้นะขอแถมเส้นหน่อยนิดนึงได้ไหม
อืม <laughs>
ส้มตำ ส้มตำดี
เขาให้เครื่องเยอะ
เออส้มตำก่อนเอ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ <laughs> ส้มตำอ่ะเป็นกับแกล้มของเรานะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่มื้อหลักนะ
เป็นอาหารเส้นเหมือนกันคุณผู้ฟังส้มตำเดี๋ยวครั้งหน้าขอแนะนำร้านส้มตำดีกว่าคุณผู้ฟังโอ้โหแบบเราเนี่ยก็สายแบบ
อื ม
สายบูบาร่า
ใช่
<chuckles>
Para Lover
เลย อ่ะอ่ะโอเค อีกร้านหนึ่ง
โอเคพิกัดร้านนิดนึง
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่อีก
ร้านนี้พิกัดร้านนิดนึง
อ่ะอ่ะ
ชื่อร้านว่าก๋วยเตี๋ยวเรือกะลาอ่ะร้านนี้อยู่ตรงข้างข้างเซเว่นขนส่งค่ะ
ก๋วยอ๋อ เซเว่นขนส่ง
ใช่ที่เซเว่นขนส่งเลย
เซเว่นที่อยู่ทางประตูทางออกฝั่งฝั่งเคอรี่เนาะฝั่งตรงข้ามสามแยกเคอรี่
อ่ะใช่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 
อ่ะ
ใช่ค่ะ
นะอือหือดูสิ
โอเค ร้านนี้ผ่านไป
เอออีกร้านหนึ่งก็ตำนานเหมือนกันนะอยู่ในเส้นย่านเศรษฐกิจของเมืองหาดใหญ่ อืมนั่นก็คือร้านแจ็คกี้ชาน <chuckles>
<laughs>
ร้านเฉินหลงคุณผู้ฟังก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกเฉินหลง
อ๋อ อืมร้านนี้ในดวงใจของเราเหมือนกัน
อุ้ยดูสิเครื่องแบบตับไตไส้พุง ใช่ โอ้โห อืมดูสิคุณผู้ฟังร้านนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นร้านที่กลมกล่อมนะคะต้ม
อืม
ไม่ใช่ต้มยำสิขอโทษยังไปต้มยำอยู่เลย เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่ เป็นร้านไม่ใหญ่นะคะเริ่มแรกเนี่ยเขาร้านไม่ใหญ่แต่หลังๆเนี่ยเริ่มเปิดสองคูหาแล้วนะ
อืม
ด้วยความที่
เฮ้ยพี่เฟิร์สสามแล้ว
เฮ้ยจริงดิ เฮ้ย คุณผู้ฟังเมื่อก่อนคือตอนที่สมัยที่โควิดยังไม่ได้มีการแพร่ระบาดของโควิดนะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
อื ม
มาร้านนี้แบบเราต้องไปแย่งกับนักท่องเที่ยวคิดดู
รอเป็นชั่วโมง
<chuckles> ก็ยังรอคุณผู้ฟังดูสินะคะนี่ร้านนี้เนี่ยนะคะเขาจะตอนแรกเนี่ยจะมีแค่สาขาไม่ใช่สาขาสิเป็นคูหาตรงกลางเนาะ
ค่ะ
หลังๆสักพักก็ข้างๆก็เปิดเป็นให้
อืม
นั่งเนาะให้แบบลูกค้าได้นั่งได้เนี่ยแล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะเมื่อก่อนเนาะแต่ตอนนี้ด้วยสถานการณ์โควิดค่ะคุณผู้ฟังทำให้นักท่องเที่ยวไม่สามารถเดินทางมาเที่ยวหาดใหญ่ได้อะเนาะโด
ใช่
ยปริยายไปเลยแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะขายไม่ดีนะ
อืม
ใช่ไหม ก็ยังต้องรออยู่
จะบอกว่าสัปดาห์ก่อนเพิ่งไปมาค่ะ
อืมยังไง
เออยังบอกพี่เขาเลยนะคะว่าก่อนน่ะปกติร้านเนี้ยโอ้โหรอนานมากเพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะมากแต่ช่วงโควิดก็แบบซาซาลงแหละแต่วันนั้นพอไปอ่ะโอ้โห
อืม อืม
คนไทยเรานี่แหละค่ะสามคูหานี่คือนั่งกันเต็มเลย <laughs> คือเรียกได้ว่าอร่อยจริง
นี่ยังไม่รว ม Delivery นะ
ใช
ใช่ไหม
่
บอกพิกัดกันก่อนอยู่ตรงไหน
อืม
ตรงไหนก็คือพี่เรียกไม่ถูกอ่ะตรงนั้นมันอยู่ตรงไหนน้องวาวอธิบาย
เดี๋ยววายลองอธิบายดู ถ้าเราไปจากตลาดก้งโค้งนะคะเส้นที่เราตรงไปเพื่อจะไปลีการ์เด้นนี่แหละค่ะก่อนถึงลีการ์เด้นมันจะมีแยกอยู่ค่ะเป็นสี่แยกเล็กๆให้เราเนี่ยเลี้ยวขวา
<laughs> อืม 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 อืม
เลี้ยวขวามันจะอยู่ ติดข้างโรงแรมเลยค่ะก็จะเจอเลยเลี้ยวขวาไปนิดเดียวเจอเลยแล้วก็มันจะมีป้ายใหญ่ๆเลยว่าก๋วยเตี๋ยวเรือเฉินหลงอืม
อ๋อ อ๋อ
ก็จะมีอย่างที่พี่เฟิร์สบอกอะค่ะว่าสองสามคูหาเนี่ยเรียงกันเลยจะมีคนนั่งกันอยู่เยอะแยะเลยใช่
เรียงกันเลย อืมอาจจะเห็นเรา อาจจะเห็นเราในวันใดวันหนึ่ง
<laughs>
ต้องบอกว่าเป็นแบบถ้าเกิดว่าคิดอะไรไม่ออกเนาะเวลาแบบกินอาหารกลางวันอะไรแบบเนี้ยคิดอะไรไม่ออกเราก็คิดถึงร้านนี้เหมือนกันแล้วก็
อืม
Delivery เอาเพราะว่าด้วยแบบ
ใช่
การเดินทางตอนเที่ยงเราก็เดินทางไปได้แป๊บเดียวอะไรประมาณเนี้ยค่ะคุณผู้ฟังเราก็
อืม
Delivery เอาได้นะคะไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันไหนก็ตามลอง search ไปดูว่าก๋วยเตี๋ยวเรือเฉินหลง ก็
ค่ะ
ลองไปชิมกันได้แต่เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้จักแล้วก็ไปบ่อยอยู่แล้วแหละร้านนี้เพราะว่าเป็นร้านที่แบบ
อืม
โอ้ตำนานอีกตำนานหนึ่งอะของหาดใหญ่
นานมากตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่เขาอะ
อืมใช่ไหมคะอ้าวไปต่อน้องว่าว
อืม ค่ะ โอเคโอ้ยจะหมดเวลาแล้วพี่เฟิร์สเนี่ยขอเพิ่มอีกสักนิดนึงไหมทำไมพูดเรื่องของกินนี่มันไวจังเลย
เออ ได้ <chuckles>
โอเคงั้นวาวขอเลือกร้านนี้ค่ะชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวหมี่ไก่สายสามหรือบางคนจะเรียกว่าหมี่เป็ดสายสามคือร้านนี้อะค่ะปลื้มมากเลยทั้งตัวเส้นแล้วก็ตัวน้ำซุป
อืม อืม อือหือ
พี่เฟิร์สร้านนี้ยังไม่พาพี่เฟิร์สไปเพราะว่าเขาเปิดดึกถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดเนี่ยแหละค่ะเขาจะเปิดแบบ
อืม
ช่วงค่ำๆไปจนถึงตีสองตีสามเลยอะแต่พอเป็นโค้วิดเขาก็เปิดเร็วขึ้นแหละแต่จะเปิดช่วงเย็นนะคะ
โอ อืม
ร้านนี้เส้นบะหมี่เด็ดมากเพราะว่าเขาทำเองค่ะพี่เฟิร์สเป็นบะหมี่ไข่ที่แบบถึงไข่จริงๆอ่ะแบบ
อืม อืม
อร่อยนุ่มหนึบลวกกำลังดีแล้วก็น้ำซุปนี่เด็ดมากๆหอมขิงมากพี่เฟิร์สต้องชอบเพราะว่าหอมขิงหอมขิงจริงๆแบบ
อืม ใช่ไหม
เป็นการซดน้ำซุปร้อนๆแต่สดชื่นอ่ะ
อืม
พูดแล้วกลืนน้ำลายไป
ใช่ไหม
ตัววาวเนี่ยค่ะถ้าเกิดตามภาพเนี่ยจะมีหลายเมนูเนาะจะมีหมี่เป็ดจะมีบะหมี่แบบมีเครื่องรวมอะค่ะมีเป็ดมีไก่หรือว่ามีเครื่องในมีหมูแดงเนี่ยแต่ที่วาไปกินบ่อยๆเลยจะเป็นตัวหมี่ไก่ค่ะซึ่งไก่เนี่ยเขาจะตุ๋นซะเนื้อแบบเนื้อนุ่มอร่อยเลยแล้วน้ำซุปนี่คือสดชื่นมากอะ
อืม อืม อ๋อ
ร้านนี้นะคะอยู่ตรงสายสามเลยค่ะสายสามแล้วมันจะอยู่ประมาณแบบ
อ่า
กลางๆสายสามอะค่ะพี่เฟิร์ส อืม
อืม
ก็จะไปช่วงค่ำหน่อย
แหม อ๋อต้องอยู่ช่วงค่ำเนาะอีกนิดนึงก่อนหมดเวลาขออีกร้านหนึ่งในดวงใจค่ะผู้ฟังก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาสักหน่อยไหม
ใช่ อ่ะ อา
ก๋วยเตี๋ยวปลา
ร้านโปรดพี่เฟิร์ส
ใช่ไหมโอ้โหร้านนี้คุณผู้ฟังคือ ด้วยส่วนตัวเนี่ยคือไม่ใช่คนหาดใหญ่แต่น้องวาวเนี่ยบังเอิญว่าน้องวาวเนี่ยเป็นคนแบบชอบ
อืม
ตระเวนหาของกินอะไรเงี้ยแล้วก็สรรหาแล้วก็แบบรู้ว่าเราก็ชอบกินเส้นใช่ไหมคะเราก็เลยต้องไปกินร้านอีกร้านหนึ่งเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวปลาแล้วก็มันมีเส้นปลาด้วยมีเส้นปลาเป็นก๋วยเตี๋ยวปลาแล้วก็
<chuckles> สรรหาของกิน อืม อืม
เนี่ยเขาจะใส่ผักอะไรตรงกลางของปลาเอ้ยของลูกชิ้นน่ะ
อ๋อไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไรแล้วเนาะจะเป็นแบบ
เขาเรียกว่าผักอะไร ขึ้นช่ายไหม
อ๋อมีขึ้นฉ่ายขึ้นฉ่ายอยู่ตรงกลางแล้วก็เนี่ยเกี๊ยวเกี๊ยว
อ่า ดูสิก็เกี๊ยวปลา
อืม
เออแล้วที่มันเด็ดของร้านนี้ก็คืออะไรไหมคุณผู้ฟังคือน้ำจิ้มเห็นไหมคะมันคล้ายๆกับพริกน้ำส้มใช่ไหม
เห็นนิดนึง
เออมันเป็นพริกน้ำส้มใช่ไหมแต่มันไม่ใช่พริกน้ำส้มที่เอาไว้ผสมในก๋วยเตี๋ยวมันบอกไม่ถูกอ่ะมันไม่ใช่แบบต้องมาผสมในก๋วยเตี๋ยวมันต้องราด
ใช่ อืม
ในช้อนหรือว่าในคำที่เรากำลังจะกินน่ะ มันเป็นคล้ายๆน้ำจิ้ม
ก็คือถ้ามีถ้วยเล็กๆอ่ะก็คือแบบไว้จิ้มอ่ะ
อืม ใช่ไหมมันคล้ายๆน้ำจิ้มมันเป็น
อ่า
พริกน้ำส้มแต่ มันก็เหมือนน้ำจิ้ม
ค่ะ
ด้วยใช่ไหมเราก็ต้องเอามาราดในคำที่เรากำลังจะกินเข้าไปแบบนี้มันจะได้อรรถรสมากเลยจริงๆรวมไปถึงน้ำซุปด้วยน้ำซุปร้านนี้คือ
อืม อืม
แบบ ใจป้ำมากเลยอ่ะเขาไม่ให้เขาให้เยอะมาก
หอมเนาะ ใช
อืม่ แล้วต้องไปแบบเสี่ยงดวงด้วยนะร้านนี้เพราะวันไหนที่
<chuckles>
ปลาน้อยหรือว่าไม่ได้แบบไปได้เขาไม่ได้มีปลาอะไรแบบเนี้ยค่ะเขาก็ปิดนะ
อืม ค่ะ ใช่ถ้ามีช่วงมรสุมอืมด้วยความที่ว่า
ใช่ไหม ก็ต้องเสี่ยงดวงเอา
เขาทำสดไงเขาทำเองทุกอย่างลูกชิ้นเออลูกชิ้นทำเองด้วย
อืมเขาทำเองเห็นไหม เออ อืมดูสิคุณผู้ฟังเขาพิถีพิถันขนาดไหนร้านที่เราไปเนี่ยต้องบอกว่าเหมือนกับเขาทำเองเกือบทุกอย่างเลยร้านที่แล้วก็เส้นทำเองก๋วยลูกชิ้นทำเองเกี๊ยวทำเองใช่ไหมคะโอ้โหดูสินะคุณผู้ฟังหลายๆร้านที่เรานำมาเสนอวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวแห้งต้มยำก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวปลาเนี่ย
อืม ใช่ ใช่ อืม
ไปกันนะลืมบอกพิกัดน้องวาวร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวปลาอยู่ตรงไหน
<chuckles> ร้านนี้ค่ะอยู่ก่อนถึงตลาดก้งโค้งก่อนถึงตลาดก้งโค้งนิดเดียวเองเยื้องๆกันจะอยู่ทางขวามือค่ะหน้าร้านเขาจะเขียนว่าก๋วยเตี๋ยวปลาแค่นั้นเองเขาไม่ได้มีแบบเป็นชื่อร้านหรือว่าชื่อคนนะคะ
ค่ะ จ้ะ อืม อืม แต่เสี่ยงดวงเอานะอันนี้ต้องบอกก่อน
ก็ร้านเล็กค่อนข้างแบบ ใช่ ร้านนี้สะอาดมากหอมอร่อยต้องลองแหละ
อืม สะอาดมากอร่อย
อืม
ใช่
ค่ะ
น้ำจิ้มดีมากน้ำซุปก็ดีมากเช่นเดียวกันอืม
ใช่ อะนี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเนาะที่เราแบบ
นะคะ เอ
เวลาแบบไม่พออะแต่ว่า
อืม
แน่นอนว่าในจังหวัดสงขลาของเรานะคะอีกหลายพื้นที่เลยมีร้านก๋วยเตี๋ยวเด็ดๆแน่นอนคุณผู้ฟังท่านไหนนะคะที่แบบอยากแนะนำพวกเรานะคะแนะนำมาได้เลย
อืม ให้เราไปชิม
ใช่ <chuckles> แล้วเราได้จะแบบอะถ่ายรูปมาฝากคุณผู้ฟังท่านอื่นๆแล้วกันนะคะว่าแบบร้านนี้เขาอร่อยยังไงมีดียังไงอืม
เอาล่ะก็ต้องบอกว่าหมดเวลาแล้วจริงๆนะคะที่จะต้องมาพูดคุยกันเรื่องของอาหารการกินนะคะเรื่องของก๋วยเตี๋ยวเรื่องเส้นหรือเรื่องอื่นๆนะคะ EP หน้าถ้ามีโอกาสเราจะได้นำเสนอเรื่องของอาหารการกินนี่แหละไปให้คุณผู้ฟังอีกเพราะว่าอะไรเพราะใกล้จะปีใหม่แล้วคุณผู้ฟังอาจจะต้องเดินทางนะคะหรือว่าคุณผู้ฟังที่อยู่ต่างจังหวัดอยากหา plan นะคะที่จะมาเที่ยวสงขลาหาดใหญ่จะได้มี list อาหารเอาไว้ใน plan ของตัวเองด้วยนะคะอยากให้ลองมาชิมกันด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะเขียนข้อความนะคะเอาไว้ให้ผู้ฟังเนี่ยได้ไปปักหมุดกันเนาะว่าร้านไหนอยู่ตรงไหนอย่างไรบ้างนะคะยังไงก็ฝากผู้ฟังด้วยนะคะมาอุดหนุนเนาะร้านอาหารในพื้นที่กันนะคะเพื่อที่จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับพื้นที่ของเราเองด้วยแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ก็หมดเวลาแล้วด้วยน้องวาว
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืมใช่ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะต่อไปเราจะนำแบบเหมือนกับเป็น signature ของหาดใหญ่เรานะคะเพราะหาดใหญ่สงขลาเนี่ยเด่นมากในเรื่องของวัฒนธรรมด้านอาหารนะคะสำหรับตอนนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะคุณผู้ฟังติดตามกันใหม่นะคะวันอาทิตย์หน้าค่ะเวลา
อืม
สามทุ่มครึ่ง จนถึง สี่ทุ่ม นะคะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
BuddyNews เล่าข่าวก่อนนอน